อันนี้อ่ากองทุนออม
การกองทุนการออมแห่งชาติกอช
ทำหน้าที่อะไรครับคุณพี่ครับ
ค่ะ เป็นหน่วยงานสังกัดภายใต้กระทรวงการคลังนะคะ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยให้อาชีพอิสระได้มีบำนาญใช้ยามอายุ
อืม
หกสิบ ไปแล้ว มีบำมีเป็นบำนาญเลยนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้นะคะ ประเทศไทยเรามีเสาหลักด้านบำนาญ
ครับ
ครบแล้วสามเสาหลัก เสาหลักที่หนึ่งคือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข
ครับ
ใช้ช่วยสำหรับคนที่เป็นข้าราชการบำนาญ
ข้าราชการ ครับ ครับ
นะหกสิบได้รับบำนาญ กองทุนที่สองกองทุนประกันสังคม
สำรองเลี้ยงชีพ
ไม่ใช่ค่ะประกันสังคมเลย
อันเดียวกันปะ อ๋อกองทุนประกันสังคมเลยโอเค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 
เข้างานปุ๊บโดนหักเงินเลย พอหกสิบ
ครับ
มีบำนาญใช้ตลอดชีวิตเหมือนกัน
ครับอันนี้ก็คือถ้าถ้าถ้าประกันสังคมก็คือมมสามสามมสามเก้า
ใช่
โอเคครับ
พอหกสิบแล้วอยากออกจากประกันสังคมก็มีบำนาญใช้ตลอดชีวิต
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีแต่มันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ที่ไม่สามารถจะเข้าระบบทั้งสองกองทุนได้
ครับ
ได้แก่อาชีพอิสระ
ครับ
ขับรถรับจ้าง แม่บ้านวินมอเตอร์ไซค์คนขับแท็กซี่เกษตรกร
ครับ ครับ
คนกลุ่มนี้มีประมาณ
อืม
ยี่สิบ ล้านคน
โอ้
ที่ประที่ประเทศไทยต้องดูแลตอนอายุหลัง หกสิบ แล้ว
ก็เกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่เราจึงจัดตั้งเป็นพระราชบัญญัติ
ครับ อื
กองทุนการออมแห่งชาติเกิดขึ้น
ม
เพื่อดูแลคนกลุ่มนี้เป็นเสาหลักที่สามด้านบำนาญ
ครับ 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 ครับ
คนกลุ่มนี้ก็แค่สมัครใจมาออมกับกอช
ครับ
เอ่อพอมาออมเริ่มตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป
ครับ
เริ่มออมปุ๊บรัฐบาลสมทบเงินให้เลย
ครับ
ค่ะออมออมไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่รัฐสมทบให้ตามช่วงอายุ
ครับ
เช่นอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี สมทบให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อายุ สามสิบถึงห้าสิบ สมทบให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อายุ หกสิบ อายุ ห้าสิบถึงหกสิบ สมทบให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ออม
อืม
แต่มันก็มีขั้นสูงสูงสูงเต็มแม็กของรัฐบาล สูงสุดไม่เกิน
ครับ
หกร้อย อันนี้สูงสุดไม่เกิน
เก้าร้อย
เก้าร้อยหกสิบ อันนี้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย เป็นช่วงอายุ
อืม อืม
ทีนี้พอ หกสิบ แล้วได้อะไร
ครับ
เขาก็จะเอาเงินเรา เงินที่รัฐสมทบให้
ครับ
ดอกผลจากการลงทุน
ครับ
มารวมกันตอนอายุ หกสิบ
ครับ
ถ้ามันเกิน แสนสี่หมื่นสี่พัน
ครับ
เขาจะจับเราไปอยู่บัญชีบำนาญ แล้วได้รับบำนาญไปตลอดชีวิต
อืม ก็หารไปว่าอยู่ถึงกี่เดือนว่านไปครับ
ใช่ หาร หารจำนวนว่าจะได้เดือนละเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่ถ้า ไม่ถึงแสนสี่หมื่นสี่พัน
ครับ
เขาก็จะจับเราไปอยู่บัญชีดำรงชีพ
ครับ
รับเดือนละหกร้อยจนกว่าเงินเงินในบัญชีจะหมดลง
อืม
แค่นั้นเอง
อันนี้ไม่ไม่ไม่รวมก็เรียกเบี้ยอะไรนะเบี้ยเบี้ยคนชราใช่ไหมอ่าอ่าครับครับ
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะก็ยังได้รับอยู่
อ่าครับ
ค่ะถ้าสมมุติว่าไปอยู่บัญชีบำนาญใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ว่าเงินในบัญชีที่มีอยู่หมดลงไปแล้ว กอชก็ยัง
แม่ค้าในตลาดนัด
ใช่แม่ค้าออนไลน์
ได้ ครับ
เจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี
ครับ
ที่เข้าไม่มีสิทธิ์เข้าประกันสังคม
ครับ
สามารถออมกอชได้
อืมโอเค
ค่ะ มีประโยชน์มากเลย เพราะรัฐบาลช่วยสมทบให้
ครับแต่ว่าถ้าสมมติเขาเขาเขาอยู่ในในในกบขอยู่แล้วหรือในส่วนของที่ประกันสังคมอยู่แล้ว
ประกัน ออมไม่ได้
ออกไม่ได้แล้วก็คือคุณก็ใช้สิทธิ์โน้นไปอันนี้ก็คือ่เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ ใช เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อ่า โอเค
ค่ะ
จะสมัครยังไงครับพี่ถ้าคนสนใจ
ไปเวลาไปสมัครนะคะโหลดแอปพลิเคชันกอช
ครับ อ่าไหนไหนไหน
ก็สมัครผ่านแอปได้เลยนะคะทำตามขั้นตอนของการโหลดนะคะ แล้วก็สแกนเงินผ่านแอปพลิเคชัน
อืม อืม
นะคะสองก็คือถ้าไม่มีแอปไม่มีแอปนะคะ ก็ธนาคารออมสินกรุงไทยธกสธอสเซเว่น
อืม
แล้วก็เทสโก้โลตัสที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ
ครับ
สำนักงานคลังจังหวัดนะคะ หรือไปรษณีย์ไทยตอนนี้เรามีเริ่มตัวนี้เพิ่มไปรษณีย์ไทยเข้าไปทุก
อืม เพิ่ม ครับ
ทุกแห่งทั่วประเทศเลยค่ะ
อืม
สามารถสมัครกอชได้
พี่พูดถึงความสำคัญของการออมให้เพื่อนๆฟังนิดเดียวครับ
อ๋อคิดว่าการออมอะนะคะ มีประโยชน์มาก เพราะว่าไม่ว่าจะออมในรูปแบบไหน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยเราก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเป็นอะไรที่เราจะใช้ในยามที่เราฉุกเฉิน
ครับ
นะคะ หรือว่าเป็นภูมิคุ้มกันในเกิดภาวะวิกฤต เราก็ยังมีเงินก้อนนี้เอาไว้ใช้
อืม
แต่สำหรับการออมเพื่อบำนาญมันคนละส่วนกัน เราจะต้องเอาไว้ใช้ตอนที่เราหกสิบไปแล้วไม่สามารถจะเอามาใช้เป็นเงินฉุกเฉินได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดสิ่งที่การันตีว่าตอนอายุหกสิบเรามีเงินใช้แน่นอนเราไม่อด
อืม อืม ไม่อดครับ
ใช่ค่ะ
ได้ได้โอเควันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอยากให้เชิญชวนให้มาออมกัน
อ่ามาออมกันมาออมกันครับ
ค่ะ